กาบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องบว่าจะเป็นฟังล่าหรือฟังไทายด้วยแต่งประเทศกัยินดีตอนรับเข้าูู่ซองสาวเมยบ้านปลาเมื่อนี้สาวเมยบ้านปลาก็ได้มีโอกาสเนาะเขามาหาน้องบัวสีเพิ่นเฮาก็ได้ยินข่าวมาว่าเพิ่นเป็นสาวโสดไม่ห่างลูกหนึ่งเนาะเฮาก็ได้เขามาถามทายน้องเพิ่นกัเดี๋ยวคู่เฮายังบ่ฮู้แบบละเอียด เข้ค่ะเข้าไปอันทักทายสบายดีน้องฟงกันเลยเนาะสบายดีน้องหล่ะโดยสบายดีบัวซีาะโดยซีน้องบัวซีเนาะน้องง่วเห็นอากาศเย็นดีเนาะนั่งชมไม้โดย มื่อนี้กันเนาะเออมีโอกาสมาหาน้องบัวสีกับบ่มีอย่างไรเนาะมาฝักมาต้อนมีขนมซุปหนึ่งเด้อน้องกอบใจเด้อโดยเป็นจึงได้น้องคือได้ยินข่าวว่าเป็นแม่ห้างบ่โดยเป็นแม่ห้างเป็นสาวสวยแม่ห้างเนาะโดยโอ้งามปานนี่ก็ยังได้เป็นแม่ห้างอยู่่นี่เนาะแล้วขออนุญาตถามได้บ่ว่าเป็นยังคือเลิกลากันกับผัว โดยกาแต่เริ่มต้นมากกาเพื่อนพามาขอลูกอยูุ่บานเนาะมาส่งขอลูกย่บานขอลูกเดือนนึงเป็นก็ว่าจากลไปหาเงินย่ไชบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินคอยกาให้เพื่อนไปแล้วคอยเองก็ไปไปน้ำเพิ่นบ่มีคนอยู่นํำลูกเพื่อนไปแล้วกาไลเดือนแล้วก็คอยกลับติดต่อเพื่อนบ่ได้โดยเพื่อนก็ติดต่อบ่ได้นะมันเพื่อนกับบ่ได้ติดต่อมาหาคอยลลยเดือนไปพักเงินพักคำมามีแต่ ไปสามเดือนสี่เดือนเพิ่นโทรมาบอกทางเมย์เพิ่นว่าปะเมียเด้อไปเสียเงินเสียค้ำให้เพิ่นกระบาดสำน,นันแต่เพิ่นก็ไม่เคยติดต่อมาหาค่อยเลย<อ>บ้านเองเิ่นกระ่ได้ติดต่อมาโดยโดย<ม>โดยกระบาดหายไม่ได้ผิดไม่ได้เที่ยงกันดอกบ้านกันถือว่าจบกันด้วยดีเนาะโดยโดย,โดยโอ๋อน้องได้ลูกแล้วแม่นบ่ได้แล้วคู่นึง<อ>ได้ลูกชายได้ลูกคู่นึงเนาะได้อายุเพิ่นจักปีเลยทีเดือนน้องได้8เดือนป้ายโอ้8เดือนป้ายยังน้อยอยู่เนาะ ตเดีจังลูกนี่อยู่น้ำน้องบ่ลลูอยู่น้ำผักก็ลูกอยู่น้ำไม้ยาน้ำไม้ยานะโอ้โอ้โอ้อ่าคอนุญาตถามถ้าลูกอยู่น้ำไม้ยานี่น้องปะพุ่นบ่หรือว่าพีขค้นกันหรือว่าคาว่าทางไม้ยาเพิ่นกะเฮาบุมีเนาะคันทางเพิ่นมีกลัวต้องกะเอาไปเลี้ยงถามมาทางน้องกะน้องบุมีเงินเลี้ยงลูกบุมีเงินซื้อนมซื้อข้าวให้ยัางพวกุ่มเน่เพิ่นก็เลยเอามาเลี้ยงซะโดยเพิ่นก็รับเลี้ยง น้องบ่มีตั้งเป็นมีกลัวซีหนะอ๋อโดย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 กับ่เป็นหยังเนาะโดยโดยแค่้ามื้อใด้มื้อเนึองน้องมีเงิ่อนกาเพิ่นกาให้เอามาอยู่ตอนนี้ยังทำได้เนาะโดยกับถือว่าดีเนาะบ่แเปนว่าห่างโตัดขาดกันเนาะแม่นสาหยังไปหามากันได้แมนแมนแมนโอ้กับคือนินค่ะว่าน้องนี่ถ้าว่าถ้ามีคนเนาะสนใจทั้งซ่องสาวมือนี่มาสนใจว่าอยากฮักมักน้องไหม มาขอเป็นแฟนนี่น้องซีอ่าเปิดใจครับบอโดยเปิดใจอ๋อเปิดใจอยู่เนาะโดยมนมีเปิดใจแล้วเนาะโดยอัาถ้าว่าเขากับเอามาเนาะเขาก็อยากได้แบบมาสั่งมาซานํากันเนาะมาหาเงินนะครับพร้อมเพียงกันกะแมนคือจะเอาเขาแหละอ่าเป็นจังได้น้องหลังจากที่ว่าน้องนี่ได้เปิดใจเนาะได้ ก็เลยเลิกลากับผัวแบบจะกับจังเปิดใจฮนะหลังจากที่ว่าน้องนี้เลิกลากับผัวว่าสั้นเนาะโดยในการน้องได้เปิดใจนี่มีนมขมาล่มอยู่ว่าน้อะแต่เพื่อนเอาคลิปไปลงก็มีอยู่ก็มีอยู่เนาะทางไอเป็นกระทักมาลินมาคุยน้ำยูก็เขมีอยู่เนาะโดยแต่ว่ายังแบบว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีซื่ออยังมาให้คือมวยยังบ่มีเนาะโดยยังบ่มีมินแต่ทักมาล่มเส่อเนาะโดย มืัอนี้กินข้าวเที่ยงกับยังเนาะนี่กินตับห้องเนาะโอ้กินมาเสร็จเนาะมาทานมาสิได้ไฮซอมิสนู่นชุดน้ำจิกบาทน้องนี่ก็ทามกันข่อยอย่าทามเนาะมาแต่ไทยโดนเตะบัลล่ะมาตั้งแต่คลอลูกแล้วโอ้มาแต่โอ้โอ้โอ้กับบัลลิมไปเลยเนาะโดยทางน้องเด้ว เฮ็ดไฮเฮ็ดนาบ่โดยเฮ็หน้าน้ำพ่อนเมโดยเออโอออแต่ละปีได้ได้ข่าวลายรตือบ่ล่ะแต่ละปีก็ได้แต่สามสิบสี่สิบสองก็พอได้กินเนาะโดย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 อ่าพรานเมน้องไปใส่มื้อนี้มื้อนี้แม่ไปปลาอีกบอไปเฮ็ดเวียกไปไปหลักจ้างอ๋อโดยเลี้ยงงัวเนาะโดยมีเบิ่งงัวค่ะ โดยเป็นจได้เข่างามบ้านน้องปีนเข้ากบพงได้ยุ่งามงามอยู่เนาะโดยโดยโดยครอบครัวของน้องเด้มีจะคนละครอบครัวของน้องทังเบิดมีสี่คนน้องสาวเป็นไปหาเงินตอนนี้มีน้องกพ่อกับแม่โดยโดยโดยอ่าเอ้ยแต่ขอถามเนาะอันอันยุตอนนี้ฮานองจากปีได้ล่ะอาอยู่สาวปีโอ้สาวปีเต็มเนาะโดยโดยเคยเคยเฮียนอยู่บ่เนาะ คเคยเฮียนอยูอ่แต่นี้ออกแล้วเนาะโดยเคยเหยียดน,นะเนาะโดยถามว่ามีเนาะคือว่าน้องนี่เปิดใจเนาะเ<ด>ลยมีซะกอ่าเลยคือแบบเจ้าเปิดใจและจะหม,แบบม,ม,ม,มักแบบหมักผู้<ด>บ,บ่าวหมักไหมหมักแบบใดแจกได้แบบใดสเปคแบบใดเป็นผู้ว่าหาสเปคเด้อกาถา แบบได้ก็ได้แต่ถ้าเป็นมักเฮาอยากดูแลเฮาจริงใจเนาะจริงใจบ่หลอกลวงเนาะบ่ตั้วบ่ตบมาเนาะโดยแล้วก็รับในสิ่งที่เฮาเป็นได้กับโดยแมนแมนแม่นๆๆให้เกียรติกันเนาะว่าจังหวะแม่นๆเมนฮับได้ัถือว่าฮับได้แล้วจังเข้ามาใช้ชีวิตนํากันจังว่าจังซี่เนาะโดยๆต้องให้เกียรติกันทุกอย่างแล้เนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นคนมีตํำหนิเนาะโดยแม่นแม่นกานะบ่มีแน่กะโดยโดยโดย อาพ่อแม่พี่น้องสาวเมย์ก็ได้เข้ามาสอบถามมาทั้งเรื่องน้องเพิ่นและน้องบัวซีเพิ่นเนาะกะตามเพิ่อนว่ามากะเฮากะเอื้อยกะบ่เคยเข้ามาหาเจ้าจักเทื่อเมนเขามาหาน้องเป็นครั้งแรกเอ็นจะช่องใหญ่ๆเพิ่นมาเนาะแมนน้องเขากับช่องน้อยๆนี่ก็ได้มาหาน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกเอาน้องผู้เจบผู้งามปานนี้กะมีแหละ ภูเขามาลมแม่กอจิบโดนดอกหน่อยก็มีคนมาหลอกมาลมมาหละก็คือว่ามาแล้ว่ะห้าเกิดจาหักอันมักหักไปกะก็คูมาหักกะก็หักอันยังหักแท่เจอหักแท่เนาะแม่เป็นกำลังใจน้องกะขอให้น้องแบบว่าพอหักแท่คนที่จริงใจเน้องบ่ให้ปะบ่ให้ทิมกันอีกแบบนี้น้องๆเนาะแต่เขามา หาน้องมื้อนี่กันย่าน่าเป็นการรบกวนน้องเนาะแม่ต่สิได้จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะน้องเนาะเมื่อนามไ้อใด้จังมาหากันใหม่นะแม่นมาโอ้ลมกันใหม่เนาะอ้วสบายดีนะวะโดยข้ากาได้เข้ามาสอบถามทั้งนองเพิ่นกะก็คือน้องเพิ่นเล่ามาแหละกับเรื่องราวของเพิ่นก็เลยเลือกลากันกับพัวเพิ่นเพิ่นก็มีลูกน้อยยังไวสิอายุยังแปดเดือนเนาะก็ยังน้อยอยู่ ะะเพิ่นเลิกลากันไปก็คือเพิ่นหาถือพาพวพามาเกิดลูกก็หลังจากนั้นพวไปไทยพวกลับบติดต่อมาหาลูกเมียเลยแล้วก็ได้บอหูจาสศรีวัน,นอะไรเนาะแล้วก็แต่อีต้นสงสารละยูแต่กนะับบอเป็นยังนะกะบหาผู้ใหญ่ทันใดเนาะสนใจบออยากติดต่อหาน้องบอซีเพิ่นกัติดต่อเข้ามาทางชโซนยูทูบอ่า ตาวเมยบ้านป่าได้เนาะค่ะบ่มีหยังหลายเนาะมาฮอดมื้อนี้อ่ามาฮอดคันนี้แล้วก็ตาวเมยก็สิได้นําลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนใครที่เข้ามาเบิ่งกดไล์กดแชร์ตาวเมยูติดตามของตาวเมยก็ขอให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีให้อยู่ดีมีแฮงเนาะบเจ้าผู้นขากล่าวคําว่าสดีสดีเนะ